มันเป็นความรู้สึกว่า
เออ
เหมือนเรากินยาหลอกอะ ความรู้สึกอย่างนั้น
อืม
in the end คือแบบอ๋อมันไม่ต้องกินต้องกินก็ได้ แล้วก็มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริงๆเขากินแล้วเขารู้สึกว่า
ว้าว อื ม
เออ มันดีขึ้นจริงๆเอ้ยจะบอกว่าที่ไปทำที่เช็ค body type
เออเออเออ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่พี่บุตรบอกว่าที่หนูต้องเลี่ยงเลยอะที่แบบ top มาหนึ่งในนั้นคือกาแฟ
อ่ะฮะ
ซึ่งกาแฟเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งแรกที่หนูลืมตาตื่นมาแล้วคือดื่มเลยคือกาแฟ
โอ้
แล้วพอเวลาไอ้นี้ปุ๊บพอเรากลับไปตอนแรกก็แบบเฮ้ยมันจะได้ปะวะมันจะยังไงแต่สุดท้าย
เออเออเออ
in the end คือตื่นมานะวันหนึ่งก็คือแบบไม่ได้อยากดื่มกาแฟ
อืม
หนูก็เลยไม่ได้กินกาแฟไปที่ทำได้ก็คือ2 เดือนเต็มๆที่แบบช่วงนั้นนะ2 เดือนเต็มๆที่ไม่ได้กินกาแฟแล้วรู้สึกว่าอ๋อมัน actually มันทำงานลิงก์โดยตรงกับ nerve system เรานี่นา
ใช่
พอเราดื่มกาแฟเข้าไปอ่ะมันมี feeling เราคิดว่าเราต้องกินเขาแต่จริงๆมันไม่จำเป็นเลย มันเป็นความรู้สึกว่า
เออ
เหมือนเรากินยาหลอกอะ ความรู้สึกอย่างนั้นเอ้ยเราต้องกินเราต้องกินแต่จริงๆแล้ว
อืม
in the end คือแบบอ๋อมันไม่ต้องกินต้องกินก็ได้
อ
หนูก็เปลี่ยนเป็นแบืบเป็นชาเขียว
ม
แทน แต่ถามว่าพอเวลาผ่านช่วง2
ค่ะ
เดือนแรกนั้นไปแล้วก็เหมือนแบบเรา cleanse รวมไอ้พวกที่มันพวกอาหารเสี่ยงนะอย่างเช่น นม
อ่าอ่า
ที่หนูว่าติดนมหนูก็ไม่กินนม
อ่า
ก็กินอาหารที่ว่ามันอาหารเลี่ยงอะที่คนเลี่ยงอะก็เลี่ยงหมดเลย แล้วก็มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริง
ว้าว อ่าดีขึ้นยังไงบ้าง
ๆ คือที่ ดีขึ้นคือที่เห็นเหมือนกลับมาเห็นว่า เออเราอยู่ตรงเนี้ย แล้วเรามองเข้าไปอะไอสิ่งที่เรากินกินกินคือทุกอย่างมันคือ energy เราก็เออ energy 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 แต่เราเหมือนไม่มี awareness ตรงนั้นว่าไอที่เราอยู่ทุกวันอะมันก็คือ energy เหมือนกัน
อืม
เนี่ยแต่ว่าเราจะเคลียร์มันออกแต่เราคือคนที่แบบป้อนตัวเองเข้าไป
เออแล้วเราก็ป้อนของไม่ดีเข้าไป
แล้วเราก็ป้อนแล้วแต่เราก็เราหาวิธีที่จะเอามันออกแล้วเราก็บอกให้เราก็หยุดป้อนอันนี้ดิเราแค่เปลี่ยนเปลี่ยนมันก็คือกินแต่ว่าเราเปลี่ยน
เออ
process ที่จะกินเข้าอ่ะ มันก็เลยได้รับการเปลี่ยนแปลง
จริงอุ้ยดีใจมีน่ารอบนี้สุดสดชื่นขึ้นเยอะที่พี่ทักตั้งแต่แรกอะ
จริงยิ่งโดยเฉพาะ Golden Milk นี่เป็นอะไรที่คือ viral แล้วในตระกูลญาติ <laughs> ให้กินแบบให้กิน
เลิศมาก
Golden Milk บอกว่ากินไอ้นี้ดีกว่าหนูว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างคืออย่างบางคนเขารู้สึกว่ามันแบบเขามีpattern การกินของเขามาอยู่แล้วเขามีความเชื่อของเขามาอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นการให้อะไรไปใหม่ให้เขาว่ามันจะเหมือนแบบ เขาก็จะแบบเอ๊ะแป๊บนึงหนูก็บอกว่า you แค่กินมันเหมือนกิน medicine หนึ่งเม็ดหนึ่งครั้งเพราะเนี่ยคือ
เออ
medicine แต่เป็น medicine ที่แบบว่ามันช่วยอยู่ทุกอย่างเลย
ฟูด
เพราะฉะนั้น you ลองเอาไปแบบลองเอาไปดูก็จะมีfeedback
จริง
กลับมาว่ามันร้อนมากมันนู่นนี่มากแต่สุดท้ายอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คนที่เขาแบบ meant to be for เขาอะเขากินแล้วเขารู้สึกว่า
อื ม
เออ มันดีขึ้นจริงๆใช่
โอ้ยดีมากเลยขอบคุณที่แชร์
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่จะบอกว่าเอ้ยมันดีที่พี่บุตรทำอยู่ keep doing it นะ
ขอบคุณค่ะโหมีกำลังใจ
keep doing keep doing it keep doing it
มาก มีกำลังใจมาก
เพราะว่าพี่แบบพี่ช่วยหนูเสร็จปุ๊บอะแล้วหนูก็พอเรามันเหมือนจังหวะในชีวิตของหนูที่มันกำลังต้องเจอสิ่งนี้พอดีอะค่ะพอเราหนูเจอสิ่งนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าหันไปข้างๆก็คือส่งต่อให้คุณแม่ได้เลย
เออ
เป็นเขาเคลื่อนเข้ามาพอดีที่แบบวันแบบปีนี้ก็คือปัญหาสุขภาพอะไรที่มันแบบ มันเอามันตะโกนออกมาก็เลยไปจัดแจงเขาได้แบบว่า
สุดยอด
ดีเลยค่ะขอบคุณมาก
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ